สวัสดีครับผมเอ๋บอนไซนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมนั้นห่างหายจากการทำคลิปไปหลายวันนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงบอนไซให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับชมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเลี้ยงบอนไซ อย่างไรให้งามนะครับวันนี้เราจะไม่พูดถึงในเรื่องของการเลี้ยงบอนไซทั่วไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเลี้ยงบอนไซอย่างไรให้งามนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอนไซอย่างไรให้สวยนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะครับวิธีการเลี้ยงบอนไซอย่างไรให้งามแล้วก็เลี้ยงอย่างไรให้สวยนะครับ ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของน้ำนะครับเราก็จะต้องรดน้ำให้น้ำถึงนะครับเราต้องรดน้ำเป็นประจำนะครับสม่ำเสมอนะครับ ต้องรดอย่าให้กระถางนั้นแห้งนะครับต้องให้กระถางนั้นมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับแต่อย่าให้แฉะจนเกินไปนะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีการก็คือไม้ที่จบแล้วนะครับเราก็นำมาหล่อไว้ ในน้ำแบบนี้นะครับจะเป็นไม้ที่ใส่กระถางจบแล้วนะครับหรือจะเป็นไม้ที่ใส่กระถางบางๆนะครับ เราก็นำมาแช่ไว้ในน้ำแบบนี้นะครับ เพื่อให้นั้นให้รากได้ดูดน้ำขึ้นนำไปใช้นะครับ ไม้ที่จบแล้วก็แนะนำให้นำมาแช่ในน้ำนะครับ ยิ่งเป็นโมกหนูลานั้นนะครับก็จะดีเลยนะครับเพราะว่าจะ โมกนั้นเป็นไม้ที่ชอบน้ำอยู่แล้วนะครับก็คือนำมาแช่น้ำนะครับ หลังจากที่ กลับจากเวทีการประกวดแล้วนะครับเราก็นำมาแช่น้ำก็ได้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ คือวิธีการนำไม้ที่จบแล้วนะครับนำมาซ้อนไว้ในกระถางอีกใบหนึ่งนะครับใส่ไว้แบบนี้นะครับ ข้างล่างก็เป็นดินหรือว่าจะเป็นหินภูเขาไฟก็ได้นะครับหรือเป็นพร้าวสับก็ได้นะครับ ตั้งเอาไว้เพื่อให้ได้รับความชื้นนะครับเวลาไม้ที่จบใส่กระถางบางๆแล้วนะครับมาตั้งนำมาซ้อนแบบนี้นะครับ ให้ไม่ต้องให้รากลงไปหากินเยอะนะครับ ให้แค่ได้รับความชื้นก็พอนะครับ ให้รากลงไปนิดหน่อยนะครับ วางเพื่อจะได้ให้รับความชื้นนะครับ พอกระถางเราบางแล้วนะครับก็ความชื้นก็จะไม่พอนะครับ แต่ไม่ต้องให้ตั้งลงให้รากลงไปเยอะนะครับ ปัจจัยที่2นะครับก็คือปัจจัยในเรื่องของแสงแดดนะครับเราจะต้องให้รับแสงแดดตลอดทั้งวันนะครับต้องรับแสงแดดให้ทั่วถึงนะครับ ยิ่งเป็นไม้ที่ชอบแดดนั้นนะครับเราต้องให้ได้รับแดด ตลอดทั้งวันนะครับ หรือว่าถ้าเป็นไม้ที่ ไม่ชอบแดดจัดนะครับเราก็จะให้รับแดดประมาณครึ่งวันนะครับ ไม้บางชนิดนั้นชอบแสงแดดไม่เท่ากันนะครับ บางชนิดนั้นชอบแสงแดดมาก บางชนิดนั้นชอบแสงแดดน้อยนะครับ เราก็ต้องถ้าไม้ที่ชอบแสงแดดมากนะครับ เราก็จะ ให้รับแสงแดดตลอดทั้งวันนะครับ คือให้ได้รับแสงแดดให้สม่ำเสมอแล้วก็ทั่วถึงนะครับ ปัจจัยเรื่องแสงแดดนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดู ในข้อต่อไปกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้ที่ผมนำมาตั้งเพื่อให้ได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไม้จบประมาณ 30 เซนนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไซไทเกอร์นะครับ ต้นต่อไปนี้ก็จะเป็น ตะโกหนูนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไม้ที่ชอบแดดอีกต้นหนึ่งเลยนะครับ ตะโกต้นนี้ก็ มีจุดเด่นตรงที่บริเวณโขดนะครับ ตะโกหนูนั้นก็เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดนะครับ ก็จะต้องให้ได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นไม้ที่ ชอบแสงแดดนะครับ เป็นไม้พวกตะโกนะครับ ตะโกหนูนะครับ ไม้พวกนี้ก็จะต้องได้รับแสงแดดทั้งวันนะครับ ได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในหัวข้อต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโมกหนูลานะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ ก็มาดู ในเรื่องของ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่จะใช้ ก็จะต้องเป็นปุ๋ยที่ เหมาะแก่การ เลี้ยงไม้ในกระถางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมกหนูลานะครับ เป็นไม้เป็นปุ๋ยประเภทปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับ พอเราเลี้ยงไม้ในกระถางนะครับ เราก็จะต้องใช้ ปุ๋ยสูตรเฉพาะทางที่เลี้ยงไม้ในกระถางนะครับ คือปุ๋ย 2577 นะครับ ตัวหน้าสูงนะครับ เราจะต้องเร่ง ลำต้นแล้วก็เร่งใบนะครับ เพื่อให้ลำต้นนั้นใหญ่ได้ขนาดนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ปุ๋ย 2577 นะครับ ครับหลังจากที่ผมแนะนำวิธีการเลี้ยงบอนไซอย่างไรให้สวย แล้วก็เลี้ยงบอนไซ อย่างไรให้งามให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับชมกันไปแล้วนะครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงจะได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆนำไปปรับใช้กับไม้ของเพื่อนๆนะครับ นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ